เดี๋ยวเรามาทบทวนเรื่องมาตราตัวสะกดกันอีกกันนะคะ มาตราตัวสะกดก็คือ พยัญชนะที่อยู่ท้ายคำหรือท้ายพยางค์ได้แก่ แม่กง แม่กลม แม่เกย แม่เกิล แม่กก แม่กบ แม่กล และแม่กดนั่นเองค่ะ ส่วนมาตราหรือพยางค์ที่ไม่มีตัวสะกด เราเรียกว่ามาตราแม่กอกา นักเรียนจำได้หรือไม่คะ สำหรับมาตราตัวสะกดไม่ตรงมาตรามีอยู่ 4 มาตราด้วยกัน ก็คือมาตรากก มาตรากด มาตรากบ และมาตรากลนั่นเองค่ะ ต่อไปเดี๋ยวนักเรียนลองมาสังเกตคำต่อไปนี้ดูนะคะ คำว่าเค้ก แตก คำว่าลูกโลก และคำว่านก เอ๊ะ นักเรียนสังเกตคำเหล่านี้ไหมคะ ว่ามันมีอะไรที่เหมือนกัน หรือแตกต่างกันยังไง เก่งมากค่ะ คำศัพท์เหล่านี้นะคะ มีสิ่งที่เหมือนกันก็คือมีตัวกอไก่เป็นตัวสะกดเหมือนกันทุกคำ เราเรียกคำเหล่านี้ว่าเป็นคำในมาตราแม่กกนั่นเองค่ะ ต่อไปคุณครูนุกอยากให้นักเรียนลองสังเกต2คำต่อไปนี้นะคะ คำแรกคำว่าโรค รอโอคอโรค อ่านว่าโรค กับคำต่อไปนี้ค่ะ คำว่าโลก ลอโอกอโลก โลกของเรานั่นเองค่ะนักเรียน นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าคำสองคำนี้มีตัวสะกดต่างกัน แต่อ่านออกเสียงเหมือนมีตัวกอไก่สะกดเหมือนกัน ต่อไปมาฝึกสังเกตคำและอ่านคำต่อไปนี้นะคะ คำว่าโชค ชอโอคอโชค อ่านว่าโชค คำว่าเมฆ มอเอคอเมฆ อ่านว่าเมฆ คำที่3 ประมุข ปรอะประ มออุขอมุก อ่านว่าประมุข ประมุข หรือที่แปลว่าพระราชานั่นเองค่ะ คำสุดท้ายคำว่าอเนก อ่านว่าอเนก ถึงไม่มีสระอะ แต่ก็อ่านออกเสียงเหมือนสระอะนะคะ เพราะว่าเป็นคำที่ไม่ประวิสัญชนีนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาฝึกอ่านแจกลูกสะกดคำไปด้วยกันนะคะนักเรียน คำแรกค่ะ คำว่าบุคลิก สะกดได้ว่า บออุคอบุก ลออิกอลิก อ่านว่าบุคลิก คำที่สองค่ะ วิหก วออิวิ หอโอคอหก อ่านว่าวิหก วิหกที่แปลว่านกนั่นเองค่ะนักเรียน รู้คำศัพท์กันนะคะนักเรียน คำแรกค่ะ คำว่าระลอก ระลอก แปลว่าคลื่นลูกเล็กๆนั่นเองค่ะ คำที่สอง มุกตลก มุกตลก มุกตลกนะคะ ก็คือกลวิธีที่ทำให้ตลกขบขันนั่นเอง คำที่สาม คำว่า ปิกนิก คำว่า ปิกนิก ปิกนิกนะคะ ก็คือการออกไปเที่ยวนอกบ้านแล้วก็มีของกินเล็กๆน้อยๆนั่นเองค่ะ ต่อไปคำว่า มัคคุเทศก์ มัคคุเทศก์หมายถึงผู้นำเที่ยวและก็ผู้ให้ข้อมูลทางวัฒนธรรมประวัติศาสตร์หรือการท่องเที่ยวต่างๆนั่นเองค่ะ คำต่อไปคำว่าเปียกโชก เปียกโชก เปียกโชกก็คือเปียกจนเกิดหยดน้ำนั่นเองนะคะ คำสุดท้ายค่ะ คำว่าสุนัข ต่อไปเดี๋ยวนักเรียนมาลองสังเกตมาตรากกบ้านสองหลังนี้ดูนะคะ มาตรากกบ้านหลังแรก คำว่า ก๊อก แขก ทาก ปิ๊ก ผูก มุก เล็ก แปลก โลก หมากรุก กุ๊กกิ๊ก ทึกทัก สกปรก แตกหัก อึกกระทึก ต่อไปเรามาสังเกตมาตรากกในบ้านหลังสีเขียวกันนะคะนักเรียน คำว่า โชค นาค เมฆ โรค เลข สุข วิหก สุนัข มัก สมัคร พัก เช็ค ภาค โพก เน็กไท นักเรียนสังเกตเห็นอะไรหรือเปล่าคะ เก่งมากค่ะ จากคำศัพท์ต่างๆที่เราได้เรียนมาในสไลด์ก่อนหน้า จะเห็นได้ว่ามาตรากก บ้านหลังแรกนั้นเป็นคำสะกดที่ตรงมาตรา ส่วนบ้านหลังที่สอง บ้านหลังสีเขียว เป็นมาตรากก คำที่สะกดไม่ตรงมาตรานั่นเองค่ะนักเรียน เราสามารถสรุปได้ว่าคำว่าประมุข โชค เมฆ ตัวอย่างคำที่ให้ยกมานี้ มีขอไข่ คอควาย คอระฆัง เป็นตัวสะกด ออกเสียงเหมือนกอไก่สะกด คำเหล่านี้ก็จัดเป็นคำในมาตรากกเช่นเดียวกัน ก็คืออ่านออกเสียงเหมือนมีกอไก่สะกดเหมือนกันนั่นเองค่ะ
ซึ่งสามารถสรุปได้ว่า มาตรากกมีตัวสะกดทั้งหมด 4 ตัวได้แก่ตัวกอไก่ ขอไข่ คอควาย และคอระฆังนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวสะกดทั้งหมดนี้จะอ่านออกเสียงเหมือนตัวกอไก่ทั้งหมดค่ะ